ท่านจะไปแล้วหรือเจ้าคะ
การศึกครานี้ยิ่งใหญ่นัก บ้านเมืองระส่ำระสาย ผู้คนล้มหายตายจาก ข้าก็ห่วงแม่ชบาและลูก แต่ข้าก็ต้องไปทำหน้าที่ของข้า
ถ้าเยี่ยงนั้นข้าขอให้คุณพระคุณเจ้า ช่วยคุ้มครองท่าน ให้กลับมาโดยรอดปลอดภัยด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ข้าขอบใจแม่ชบามาก เห็นทีข้าต้องไปแล้วละ แม่ชบาดูแลลูกและตัวเองให้ดี ข้าขอสัญญาว่าเสร็จศึกครานี้ข้าจะกลับมา ข้าไปละ
ท่านพ่อเจ้าคะ รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะเจ้าคะ อยู่ทางนี้ ลูกจะดูแลท่านแม่และท่านป้าเป็นอย่างดีเจ้าค่ะ
ข้าขอฝากภรรยาและลูกของข้าด้วย
เจ้าจงไปเถิด
อุ๊ย ท่านแม่เป็นไรหรือเจ้าคะ
ข้าไม่เป็นไรดอกเพียงเท่านี้ แต่พ่อของเจ้าสิ เป็นอย่างไรนั้น ข้าก็หารู้ไม่
ฆ่ามัน เดี๋ยวท่าน จะไม่เก็บมันไว้ทำเมียเลยหรือ ไม่เอา มันไม่เคยอยู่ในสายตาของข้า ผู้หญิงพวกนี้ฆ่ามัน ไปเก็บของแล้วกลับ
ท่านป้า ท่านแม่ ก่อชาติหน้าฉันได้ ขอให้เราร่วมชาติเดียวกัน
ดวงตะวัน คืบคลานเข้ามา ดาวเริ่มล้าร้อยแรง เอ่ยปากบอกลา มีร่องรอย จากทานน้ำตา ที่เคยไหลล้นมา ไม่หยุดยั้ง
ค่ะผักสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ รับอะไรดีคะ นี่ นี่ผักปลังค่ะมัดละห้าบาทค่ะ รับอะไรดีคะ นี่ไหมคะ ผักหวานค่ะถุงละยี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่คะ นี่เพื่อนของหนูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ได้ผักอะไรบ้างคะ
ผักหวานจ้า เดี๋ยวแม่ไปดูร้านโน้นต่อไปกับแม่ไหม
ไปค่ะเดี๋ยวหนูช่วย
คุณแม่
เธอเป็นใครอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะคุณแม่
ในท่ามกลางไออุ่นจากดวงตะวัน
รีบไปเถอะค่ะ หนูกลัว
คงยังอีกเพียงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นาน ฉันรอ เรื่องราว ราวรานพ้นผ่าน หวังว่าคงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นาน ร่องรอยน้ำตาจะลบเลือน
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่คิดถึงลูกนะ
เธอมีลูกกับเขาด้วยเหรอ
มีสิ เมื่อชาติที่แล้ว
ฮะ ชาติที่แล้ว เธอต้องเพี้ยนแล้วแน่ๆเลย
นานเท่าไร ที่ใจได้รอ
อ้าวแม่ชบาจะไปไหนแล้วน่ะ
รอให้ฟ้ามืดมัว จะเปลี่ยนผ่านไป คอยอดทน ปลอบโยนหัวใจ รอให้แสงวันใหม่ สาดส่องมา ความบอบช้ำเริ่มผ่อนคลายทรมานเริ่มจาง ในท่ามกลางไออุ่น
นายสมเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
จากดวงตะวัน
ครับคุณนาย
คงยังอีกเพียงไม่นาน
คุณแม่คะเหมือนมีคนตามมาเลย
คงอีกเพียงไม่นาน
ไม่หลงมั้งลูก
หนูคงคิดมากไปเองมั้ง
ฉันรอ เรื่องราว ราวรานพ้นผ่าน หวังว่าคงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นาน ร่องรอยน้ำตาจะลบเลือน วันที่พบเรื่องปวดใจคอยเป็นเพียงฝัน
คุณนายคะคุณนาย คุณนายคะ
แล้วหวังพบวันใหม่
นายสมไปดูซิใครมา
ที่คง สวยงา
ป้ามีอะไรเหรอครับ
ม
ฉันเห็นป้ายรับสมัครแม่บ้านนะคะ ฉันก็เลยว่าจะมาสมัครเป็นแม่บ้าน
คุณนายครับ เขามารับสมัครเป็นแม่บ้านนะครับ
เรียกเขาเข้ามาพบฉันในบ้านเลย
ได้ครับคุณนาย นะครับคุณป้า
คงยังอีกเพียงไม่นาน คงอีกเพียงไม่นาน ฉันรอ เรื่องราว ราวรานพ้น ผ่าน หวังว่าคงไม่นาน คงไม่ช้าไม่นานร่องรอยน้ำตาจะลบ
สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีจ้ะ เธอชื่ออะไรอะ
น้ำค่ะคุณนาย
ใจ
ชบาหอมค่ะ
ไม่มีงานทำเหรอ
เออคือ
อ้าวลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ หนูมาหามะลิวันค่ะ
อยู่ข้างในบ้านเหรอจ๊ะ
โทษนะคะ มะลิปันไปกันเถอะ ป่ะ ไปแล้วนะคะคุณแม่
จ้า งั้นพรุ่งนี้มาทำงานได้เลยนะ
ค่ะ